ร่มที่ป้าจิตให้มานะฮะเราก็จะไว้ตามศาลานะครับ ไว้ตาม ตรงตั้งแต่จุดร้านกาแฟนะฮะศาลานะครับศาลาหอพระศาลาองค์ปู่จำลองนะเรากระจายนะฮะ ป้าจิตให้มา10 กว่าอันนะสำหรับร่มเนาะนะครับ ขอบพระคุณป้าจิตอย่างมากๆเลยนะ เราใช้เวลาฝนตกเราก็มีร่มกลางนะฮะไม่ว่าตัว YouTube เองหรือว่า FC ที่เดินทางมานะฮะ เฮ้ย เอาไว้มุมๆหน่อย ที่โดนหัวตัวเองโป๊ก วางเองโป๊กเอง ตอนนี้ก็ลุงป้านะฮะไม่อยู่ก็อาจจะเงียบเหงาหน่อยนะฮะ พวกเราที่อยู่ที่นาก็ อาจจะไม่มีคอนเทนต์หรือว่าคลิปถ่ายเท่าไหร่นะฮะ ไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเท่าไหร่นะฮะ ก็ยังไงก็ช่วยชมหน่อยนะฮะ เป็นคลิปเมาะๆแมะๆนะฮะมันอาจจะไม่สนุกไม่หวือหวาไม่ตื่นเต้นนะฮะ คลิปทั่วไปธรรมดาธรรมดานะฮะ
ดูนกมันทำรังสิ มันไปหาเศษหญ้ามาจากไหนได้ยาวขนาดนี้เนี่ย เออ เต็มที่กันเลยเนาะ เออ เออ เบาได้เบาเด้อเบาได้เบา มันจะยาวเกินไปแล้วรังนะฮะ เอาแต่พอดีเอาแต่พอดี อย่าล้ำเส้นกันเด้อ
เอ๊ะหมวกนี้ของใคร ใครมาลืมหมวกไว้อยู่ในศาลาบัวชมพูเอ้ยไม่ใช่ ศาลาชุด คุณพี่ยูโรธิดาเศรษฐีใครเนาะหมวกใบนี้เนี่ยของย่าชีหรือเปล่า ฟ้าร้องดังจัง นะครับ ต่อไปต่อในสวนนะฮะศาลาหลังสีทองหลังที่สี่ วันนี้โทรศัพท์มาเครื่องเดียวนะฮะก็เลยไม่ได้เปิดเพลงให้ฟังนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเจอด่านก็ติดด่านให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากชมคลิป ให้กับทุกช่องนะอย่างน้อยสักหนึ่งคลิปก็ยังดีเนาะ นะมันอาจจะมืดๆหน่อยนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าฝนกำลังจะตกนะครับ มองไม่เห็นหน้าจอเลยตอนนี้ โอ้ เสียงฟ้าร้องดังสนั่นหวั่นไหวเลย ว่า ไม่ได้ยิน เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปซักผ้าก่อน